เอาเหี้ยกับพ่อร่องพื้นถ่าสั่น
สิ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ
สิให้พากันนั่นนะ
แล้วก็ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ทรงอะไรก็ไม่รู
น้องเอาเองเลยยาย
้
ร่องพื้นเองโต๊ะเองร่องพื้น
อืม
มึงอยากเห็นลิซ่าว่าจากนานา
อุ๊ย
อันนี้ก็อันอิมก็เอาร่องพื้นให้เพิ่นที่ล่า
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ก็พบกับช่อง แคทมี่ channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ ก่อนที่จะไลฟ์สดครั้งที่ ยี่สิบสาม นะคะ แบบ แบบจ่อจันเลยค่ะพี่น้องคะ แบบบรรยากาศชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าต้องใส่เสียงเพลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบบางเพลงที่เรากำลังซ้อมอยู่ หรือเพลงที่เรากำลัง mix เสียงอยู่มันเป็นลิขสิทธิ์นะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมภาพเป็นบรรยากาศในบางส่วนก็แล้วกันนะคะ ส่วนไหนที่มีเสียงก็จะมีเสียง ส่วนไหนที่ อ่า ปล่อยเสียงออกมาไม่ได้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ อันนี้พี่หมีก็เตรียมตัวเป็นนางอัปสราค่ะ วันนี้มักบ่าวอีสานใต้นะคะ ร้องโดยสาวอีสานใต้ขนาดแท้เลยนะคะ พี่หมีเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะจ๊ะนะจ๊ะ มาในเกาะอกสีแดงค่ะ นางอัปสรา นางบอกว่านางหนักหัวนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องเคสค่ะ ได้ชุดใหม่มาจากพี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ตัดแล้วส่งมาให้นะคะ สีเขียวน่ารักมากๆเลย น้องเคสก็คู่จิ้นของเรานะคะ กับน้องตุ้ย อืม กำลังจะทานข้าววะซ่าน เด็กน้อยส่วนมากเขาจะ เขาจะชอบไปเซเว่นนะคะ นี่คือกับข้าวเซเว่น แล้วก็หนูกำลังคุยกับน้องบอกว่าเนี่ยโกกิก็กินเมื่อคืนนี้เหมือนกันนะคะ ผัดสปาเกตตี้ เด็กวัยนี้ข้าวเขาจะไม่ค่อยทานนะคะ เขาจะแบบติดอาหารเซเว่น ติดอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดนะคะ ก็ตามประสาเด็กน้อยค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็กำลังแต่งตัวนะคะ ให้น้องแคมป์น้องวินเนอร์นะคะ เป็นผู้บ่าวอีสานใต้ ออกไปฟ้อนด้วยกันกับพี่หมีอยู่หน้าเวทีนะคะ ก็การใส่ผ้าเราจะไม่มีแบบสำเร็จนะคะ ผ้าถุงเราก็ต้องนุ่งแบบกระเตี่ยวนะคะ ต้องใช้ความสามารถของช่างนะคะ ก็จับผ้ากันเป็นเม็ดๆ แล้วก็นุ่งห่มให้กันนะคะ กำกับการแสดงโดยคุณแม่ปอค่ะ หรือว่าคุณลุงปอของน้องวินเนอร์นะคะ ก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะคะ คนแต่งหน้าเองได้ ทำผมเองได้ อย่างเงี้ย ก็ ก็ทำเองนะคะ แต่ถ้าเป็นน้องๆก็จะให้ช่างนะคะ มาช่วยแต่งช่วยเติมให้ ก็จะเป็นพี่ๆที่เป็นแดนเซอร์นะคะ เป็นพี่ๆที่เป็นแดนเซอร์ เป็นนางรำช่วยแต่งให้น้อง ส่วนแม่จูนกับแม่คิงเขาก็แต่งเอาเองนะคะ สำหรับท่านเหล่านี้ก็คือมือฉมังแล้วแต่งเอาเองได้เนาะ นี่ก็ให้ดูชุดใหม่แคทมี่นะคะ ชุดเคยใส่มา มาบ่อยแล้วแหละ แต่ว่าก็ชุดนี้ก็นำมา mix ใหม่นะคะ กับรองเท้าบูทสีแดง ก็เป็นเซเลอร์มูนไกลๆนะคะ ก็นำมา match เข้ากันค่ะ แต่งตัวยังไงให้พี่น้องไม่เบื่อนะคะ แต่งตัวได้หลายแบบหลายสไตล์นะคะ ก็ฝากติชมกันเข้ามาด้วยนะคะ ชุดหน้ากากทุเรียนว่าซั้น
มา
สวยเอียง
ลูกเขินเอาขาไปนะ
เป็นไล่ผม
ท็อปมันยังไงท็อป
เนาะ เป็นไล่ผมมัน มีไล่ผมพวกนี้นะ
ท็อปแล้วก่อนบ่
ผู้ใดท็อปแล้วล่าก่อน อีบีดบอก อ๋อ
นี่เราเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ เราก็เตรียมจะนอนแล้วนะคะ นอนจะหลับไหมเอ่ย นอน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 
ผมผมน่ะมีกว่า
เปลี่ยนชุดแล้วนะคะกำลังสินอนหลับนะคะพี่น้องค่ะ แต่งสุดให้มันเข้ากับเพลงค่ะบ่บอกว่าเพลงอย่างบ่บอกว่าเพลงอย่าง น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายว้าวนะคะชุดน่ารักเนาะ แต่งตัวให้มันเข้ากับเพลงพี่น้องอืมการเป็นศิลปินเนี่ยต้องแต่งตัวให้มันเข้ากับเพลงลูกชิ้นลูกชิ้นมาแล้วลูกชิ้นมาแล้วไปกินลูกชิ้นก่อนค่ะลูกชิ้นยืนกินค่ะ
ก็ดูสภาพไม่ค่อยจะหิวกันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นลูกชิ้นที่ซื้อมาจากตลาดเลิงนกทานะคะ มาเข้าฉาก นะคะ ในช่วงลิซ่า ในช่วงของลิซ่าแพรวพราวออกไปนะคะ จะเป็นที่โด่งดังกันในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสคือลูกชิ้นยืนกินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็นำมาประยุกต์ซื้อลูกชิ้นที่ตลาดเลิงนกทานี่แหละค่ะ มาเป็นประกอบฉากนะคะสำหรับฉากลิซ่าวันนี้นะคะ พอเล่นเสร็จหน้าเวที เราก็ยกมาทานกันที่หลังเวทีนะคะ ก็ทานกันอย่างอร่อยอร่อย เพราะว่าเราหิวข้าวนะคะ ก็จะมีน้องมาร์ค มีน้องน้ำตาล มีเจ๊ยุ้ยนะคะ แคทมี่ก็ กินด้วยกับเขานะคะ ก็อร่อยมากนะคะ มีแมรี่ด้วยเนาะ นะคะ หยุมข้าวเดียวพี่น้อง หยุมข้าวเดียวเบิด บ่แม่นปอบลง
เอามาให้นาง
อาคือใส่ไปแบบ เอาไม่ไม่หน่อย
กระเป๋าเมื่อก่อน เคยกิน จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
หมดแล้ว หมดแล้ว
จ่ายตังค์ด้วย
แล้วแล้ว
เอามากินดิ
จ่ายเงินนั่งครับสิบบาทครับสิบบาท
เอากับเมียเลยจ้า
เบอร์กี่เนี่ย มึงเคยกินน้ำของเดียวมา
เตรียม
สิบอีกแล้ว
นี่ นี่ไม่กินบอกว่าไม่กินหรอก
เอากระใจกันเนาะ
จากที่ไหน ผมเหมือนจะขึ้น ขึ้นในเร็ว
เรื่องเกินเหมือนหิวอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกินมา ตัวเราที่เรา
ก็ช่วงนี้น้องๆแดนเซอร์ก็จะแต่งตัวกันเป็น ชุดลำเพลินนะคะชุดลำเพลินประยุกต์ จะต้องขึ้นฟ้อนรำนะคะขึ้นเป็นแดนเซอร์ให้กับ น้องบุ๊คจักรพันธ์ลำเพลินกับน้องท็อปนารากรนะคะ น้อง น้องบุ๊คจะเก่งลำเพลินนะคะจะขึ้นลำเพลินก็เลยแดนเซอร์ก็ต้องแต่งตัวเป็นสาวลำเพลินเป็นหนุ่มลำเพลินนะคะลำเพลินขนานแท้จะต้องแต่งตัวประมาณนี้นะจ๊ะ
อุ้ย เป็นเตยรอบสุดท้ายปะเนี่ย
ก็อยากเบิ่งดอกเบิ่งดอก
ไอ้นะ อีหลี
ฮะ ไม่เซอร์ไพรส์พี่ชาย พี่ชายที่แต่เมีย
ค่ะตอนนี้เรากำลังจะเต้ยลาแล้วนะคะเต้ยราเต้ยราค่ะ สีชมพูสีม่วงนะคะ อะไรคนมีผัวค่ะสีชมพูอันนี้คนบ่มีผัวค่ะ อีสันดาน ก็เดี๋ยวเต้ยลาแล้วนะคะออกไปหน้าห้างกันเลยจ้า อยู่กับคุณแม่สีนะคะ signature ท่านี่ส่งผมนี่นะ
สวยป่ะครับพี่น้อง
เออ คุณแม่สีนะคะจากระเบียบวาทศิลป์นะคะแม่พญามาปูกันนี่ลุยพี่น้องเข่ากันปันเข่ากันปันปีปันคุย
เอาข่าวสารลูกหวานค่ะ
เออ คุณแม่ขึ้นเต้ยลาไหมแม่
เต้ยค่ะเต้ยค่ะ
เต้ยนะคะ
พระเอกก็เต้ยค่ะพระเอกก็เต้ยสองคนพระเอกก็เต้ย
พระเอกก็เต้ยนะคะ
เต้ยตัวแล้ว
พระเอกก็เต้ยมือคีย์บอร์ดก็เต้ยค่ะเออ นะคะเดี๋ยวเตรียมโตขึ้นเต้ยล่านะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้า ตอนนี้เราก็รอถอยรถนะคะ รอเก็บของ รอถอยรถให้เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ เพราะว่ารถเราอยู่ข้างในสุดนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดไลฟ์นะคะ ยังมีเพลงอยู่เนาะ ยังมีเพลงภาษาอังกฤษภาษาไทยอยู่นะคะ ก็ชมบรรยากาศสำหรับหน้าที่แคทมี่ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน เป็นเวลาตีสอง ตีสองสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ กลับคนเดียวจ้า ดึกๆดื่นๆก็กลับนะคะ ก็จะลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะคะ ตอนนี้ตอนที่ตัดต่อคลิปอยู่นี่คือแคทมี่ถึงบ้านโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ก็นอนหลับฝันดีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นิดๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เข้ามาดูหนึ่งวิวก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาบ้านแสงทองฟินแลนด์แล้วก็เมตตาแคทมี่นะคะ นอนหลับฝันดีจุ๊บๆ